จิตเราไปเพลินไป ไปยึด จิตเราไปพิจารณาถึงเรื่อง ความรู้อันนั้นอยู่ นึกกับพุทโธนั้น ให้นึกอานาปานสตินั้น เราพุทเอาไอ้ ลมหายใจนั้น อาการทั้งปวงมันก็หายหมดเท่านั้น จิตอันหนึ่ง ใจอันหนึ่งมันคนละอันกัน แต่ท่านก็พูดอันเดียวก็นั่นแหละ พูดเพื่อให้เข้าใจ จิตคือผู้คิดใจคือผู้อยู่ ถ้าไม่มีใจก็ไม่มีจิต ท่านท่านยังว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกัน เราไปตามที่ใจ ไม่นึกถึงจิต ไม่ไม่ตามที่จิตไม่นึกถึงใจ นั่นก็เลยไม่อยู่ กำหนดเอาแต่ใจเท่านั้นน่ะจิตมันก็หายหมด มันก็อยู่นิ่งเฉยๆนั่น ใจถ้าหากจะรู้แต่รู้เรื่องของใจนะนะ ลองกำหนดลองดูเดี๋ยวนี้ละเอาเดี๋ยวนี้ละไม่ต้องตื่นไกลแล้ว กั้นลมหายใจสักพักหนึ่งเอาเดี๋ยวนี้ละ มีอะไรในที่นั้น ไม่มีอะไร มีแต่รู้เฉย รู้สึกว่าใจ ความรู้สึกนั่นน่ะ ตัวใจนั่นน่ะ มันระบายลงไปมันก็ ไปตามจิตเลยทีคราวนี้ สงสัยไปตามอาการของจิต ปรุงแต่งนึกคิดอะไรต่างๆว่าแปดพันประการ จึงว่าให้เอาจึงว่าให้เอาใจนั่นได้ เมื่อใจอยู่แล้วมันก็วางหมดของกันนะ ของหวงหมดมันก็ไม่มี ตัวใจตรงนี้สำคัญมาก ถ้าหาก พิจารณา ละเอียดทีถ้วนว่าคุมจิตให้อยู่กับ อำนาจของเราแล้วมันจะรวมเข้าเป็นใจนั่นแหละ สติสมาธิรวมกันลงเป็นใจนั้นหมด สติกับใจจะรวมกับจิตจะรวมเป็นใจกัน คราวนี้อยู่นาน ตั้งหลายชั่วโมง มันที่กั้นลมหายใจเนี่ยพอให้ ให้รู้เรื่องมันเฉยๆนี่แหละ ใจตัวนี้ดีเหมือนกันนะ เรากำหนดใจตัวนั้นได้แล้ว มันเกิดความโกรธความโลภความหลงขึ้นมากั้นลมหายใจหายหมด มันเกลียดมันโกรธใครหายหมดกั้นลมหายใจแล้ว คราวนั้นไม่หายก็กั้นนานๆหน่อย มันกลัวตายมันก็หายทันที